จะไม่เร็วที่สุดเท่ากับเสือ จะไม่ฉลาดที่สุดเท่ากับลิง แต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็ง สุภาพพร้อมที่จะทำงานเข้าไปอยู่ในใจของประชาชน ไม่ได้อยู่บนหัวของประชาชน แต่เข้มแข็งพอที่จะขย้ำหัวใจของนักการเมืองปรสิตศัตรูของพี่น้องประชาชน กระชากมันออกมาแล้วมาวางอยู่ตรงกลางนี้ แล้วดูมันเต้น นี่คือทัศนคติ นี่คือ mindset นี่คือ lion mentality ที่พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลจะต้องมีในการที่จะทำแบบนั้นได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่เร็วที่สุด เราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นพรรคที่ฉลาดที่สุด แต่เราต้องเป็นพรรคที่มีทัศนคติเป็นนักสู้ที่สุด ทัศนคติแบบราชสีห์แบบนี้เท่านั้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรของเรา ให้กับสังคมของเรา ให้กับบ้านของเรา ให้กับภูมิภาคของเรา และในที่สุดก็จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปจนได้